อันนี้ห่อฝรั่งเหมือนกันนะครับ เก็บไว้
เอ้า อีนี่ กวนมาก
หมวกมันทับถมอ่ะ อันนี้ของบีม
อุ๊ย
ยังน่ารักอยู่
แบตเหลือน้อยเนาะ
ยังน่ารักอยู่ นี่มีนาเสียบ
โรเมโอสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยค่ะ
ออฟไฟอันนี้ก็จะมีอันนี้ ไม่ขาย ดูดิมีหน้าหมวกเยอะมากนี่อันนี้ก็จะหายไปหาไม่นะหาไม่เจอ อันนี้เก็บ อันนี้ใส่ ทำไมบวกทรงอันนี้มันเยอะจัง
มิกดอท อาร์ พี พี ได้แล้ว
อันนี้ยังได้อยู่ อันนี้ไหมพรมธรรมดา สองร้อย รู้สึกมันน่ารักกว่ามีหน้า
ขายไปเถอะ
สองร้อยครับ อ่าไนกี้ครับ น่ารักหรือไม่น่ารักกว่ามีนา
น่ารัก
โอเค
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็จะได้เก็บไว้ถ้าน่ารัก
อืม
อืมน่ารัก โอ้ยน่ารักมาก โอเค
อืม
อันนี้น่ารักเปล่าวะ พอมันอัดอัดกันกันก็ไม่รู้ว่ามันมีอันเนี่ย อุ้ยอันนี้จำไม่ได้แล้วนะว่ามีเนี่ย อันนี้ไม่ขายกว่ามันแล้วมัน
เออ เอา
ซี เอฟ พ่อค้า ซี เอฟ พ่อค้าไม่ได้ค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่ได้ใส่แล้วล่ะเนาะ
อืม ขายไปเถอะ
มีนาว่าไง
ขายไปเถอะเอาน่ารักน่ารักให้ลูกค้าบ้าง